สวัสดีครับนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมต้องขอสวัสดีนะครับสมาชิกนะครับทุกทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมนะครับทางช่อง YouTube ของเราในขณะนี้นะครับวันนี้ก็เจอเจอกันอีกเช่นเคยนะครับผมตรงกับวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนะครับพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับกับเรื่องราวของ Power Amp อ่ามือสองนะครับ ก็วันนี้นำเสนอเป็นนะครับ Power Amp รุ่น Fire and Fire นะครับรหัสที่ วี เอส หนึ่งพัน นะครับซึ่งเป็น Power Amp นำเข้าอีกตัวนะครับซึ่งถือว่าเป็น Power Amp ไซส์อ่ากลางๆนะครับที่ราคามือสองก็ถือว่าจับจองกันได้นะครับไม่แรงมากเกินไปนะครับ Fire and Fire ครับถือว่าเป็น Power Amp อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์นะครับซึ่งก็ถือว่าเรื่องน้ำเสียงครับไม่แพ้แบรนด์อ่าอื่นๆแบรนด์ดังๆแน่นอนนะครับส่วนการดีไซน์ครับรูปร่างหน้าตานะครับผมแล้วก็วัสดุที่นำมาทำกล่องนั้นก็ถือว่าแข็งแรงมากๆนะครับแข็งแรงมากเป็นเหล็กหนานะครับบางตัวจะเป็นเหล็กบางๆนะครับตรงหูจับออกมาตรงนี้นะครับแล้วก็มีหูจับที่หนาแข็งแรงนะครับผมการดีไซน์นะครับหน้าจออะไรต่างๆก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมพาดูด้านหลังนะครับแล้วก็จะมา พูดถึงเรื่องคุณสมบัตินะครับกำลังขับกำลังวัตต์นะครับให้ฟังกันอีกทีหนึ่งเนาะนะครับตัวนี้สภาพประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีการเก็บสีบ้างนะครับเล็กน้อยนะครับออย่างฝาหลังนะครับถ้า มีรอยอะไรนิดหน่อยนะครับผมก็เก็บสีให้นะครับ มาดูทางด้านหลังนะครับมีโหมดอะไรให้มาบ้างนะครับผม ด้านหลังนะครับมีเป็น พูดถึงเรื่องแจ็คสายสัญญาณก่อนละกันนะครับส่วนแจ็คสายสัญญาณนะครับมีให้ทั้งเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับแล้วก็จะมีเป็นแจ็ค phone นะครับให้มาด้วยนะครับก็ถือว่าสะดวกสบายนะครับอีกรูปแบบหนึ่งนะครับถ้าเราไม่มี แจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับเราก็ใช้แจ็ค phone ได้เลยนะครับ แล้วก็มาพูดถึงในเรื่องของสายสัญญาณลำโพงนะครับแจ็คลำโพงก็มีให้ทั้งแบบ Speakon นะครับนี่เป็นยี่ห้อ Newtech ด้วยนะครับของดีของแท้เลยนะครับแล้วก็เป็นทั้งระบบแบบเก่านะครับผมตัวหมุนดำแดงนะครับตัวหมุนดำแดงยังอยู่ครบนะครับปกติเลยนะครับสายลำโพงตัวนี้เป็นแบบแยกนะครับเป็นแบบแยกนะครับพัดลมระบายอากาศนะครับสองตัวซ้ายขวานะครับเรื่องความร้อนก็ถือว่า ไว้ใจได้นะครับผมในเรื่องของโหมดนะครับในเรื่องของโหมดนะครับ ตัวนี้นะครับ Fire and Fire ตัวนี้นะครับจะมีซับวูเฟอร์ในตัวนะครับซับวูเฟอร์ในตัวแบบไหนนะครับหลายท่านยังไม่เข้าใจนะครับอ่า ตัวนี้นะครับจะสามารถนะครับใช้ขับเบสอย่างเดียวนะครับโดยไม่ต้องผ่าน cross อิสระ นะครับอ่าใช้ขับเบสอย่างเดียวโดยไม่ต้องผ่าน cross อิสระได้นะครับก็คือนะครับกดสวิตช์มาทางคำว่าซับวูเฟอร์นะครับแล้วก็ power amp จะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับโดยเป็นเสียงเฉพาะเสียง เบสออกมาเลยนะครับแล้วก็สวิตช์ด้านล่างนะครับผมจะเป็นสวิตช์อะไรนะครับบางท่านยังไม่เข้าใจเดี๋ยวอธิบายนะครับช้าๆนะครับให้ท่านได้ฟังกันนะครับ อ่ามันจะมีมันจะมีนะครับผมอ่าที่เขาสกรีนนะครับเข้ามาทางด้านหลังนะครับอ่า ว่านะครับอ่าสวิตช์ตัวนี้ควรจะปรับไปตรงไหนนะครับถึงจะเป็นโหมดสตูดิโอนะครับอันที่สองปรับยังไงถึงจะเป็นโหมด parallel นะครับปรับไอตัวที่สามปรับยังไงถึงจะเป็นโหมด bridge นะครับอ่ายกตัวอย่างเช่นนะครับโหมดสตูดิโอนะครับผมมันจะมีเลขหนึ่งถึงเลขหกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับเขาให้เอาขึ้นแค่เฉพาะเลขหนึ่งกับเลขสองนะครับ Power Amp จะเป็นโหมดสตูดิโอคือทำงานอิสระซ้าย ขวานะครับประมาณนี้นะครับท่านไหนที่ซื้อไปแล้วนะครับไม่เข้าใจตรงจุดไหนนะครับก็สามารถนะครับโทรมาสอบถามกันได้หรือว่า add ไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับ add มาแล้วก็ทักมาด้วยนะครับ อ่ะทีนี้ครับพูดถึงเรื่องของกำลังวัตต์กำลังขับนะครับคร่าวๆนะครับของอ่าตัว Fine and Fine วี เอส พัน ตัวนี้นะครับมือแรกตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณที่ออกมาใหม่ๆน่าจะประมาณหมื่นนิดๆนะครับมือแรกนะครับเพราะว่าเป็น Power Amp ที่เน้นคุณภาพเรื่องเสียงพอสมควรนะครับแล้วก็เรื่องของระบบป้องกันนี่ก็ถือว่าสุดยอดอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ถ้าสมมุติว่าเราใช้เกินกำลังนะครับเกินกำลังวัตต์มากเกินไปนะครับใช้ขับมากเกินไปนะครับ Power Amp จะตัดทันทีนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะตัดง่ายนะครับก็ถือว่าเป็นขีดสุดของ Power Amp นะครับมันถึงจะตัดนะครับถ้าตัดแล้วเราก็ไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวมันก็กลับมาทำงานปกตินะครับก็เป็นอีกเรื่องดีเรื่องเรื่องนึงนะครับที่มันจะช่วย save ตัวเองด้วยนะครับ ส่วนเรื่องกำลังขับกำลังวัตต์ตัวนี้เป็นระบบหม้อแปลงนะครับเป็นหม้อแปลงเทอร์ลอย นะครับกำลังขับอยู่ที่สามร้อยห้าสิบวัตต์อยู่ที่แปดโอห์มนะครับแล้วก็ห้าร้อยวัตต์อยู่ที่สี่โอห์มนะครับ สองโอห์มนะครับโหลดได้ถึงห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับสำหรับ Power Amp รุ่นนี้นะครับตรงหน้าจอนะครับตรงหน้าจอจะเป็นอบอกในเรื่องราวของโหมดนะครับว่าตอนนี้เราใช้โหมดอะไรอยู่นะครับแล้วก็บอกในเรื่องราวของอุณหภูมิ Power Amp ทั้งสองข้าง นะครับว่าตอนนี้ความร้อนประมาณกี่องศานะครับเดี๋ยวผมพาชมข้างด้านในนะครับข้างในนี่เดิมมากเลยนะครับเดิมจนแบบไม่ได้เป่าฝุ่นเลย <laughs> เช็ดออกนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมแกะแล้วนะครับเดี๋ยวดูกันเลยนะครับ นี่นะครับนี่คือ Power Amp ของอ่ารุ่นนี้นะครับถือว่า อ่าเป็นเกรดอะไหล่ทุกตัวที่ดีมากๆนะครับอ่า ที อาร์ ก็ประมาณนี้นะครับผมหม้อแปลงก็ลูกใหญ่พอสมควรนะครับเท่าอ่าเต็มๆฝ่ามือนะครับก็โอเคนะครับผมคาปาสี่ลูกนะครับผมบอร์ดอ่าขนานนะครับมาพร้อมเลยนะครับเกรดอะไหล่ทุกตัวครับสุดยอดนะครับซิงค์ระบายความร้อนนะครับก็ถือว่าเป็นอ่ารุ่นรุ่นเกรดดีนะครับพัดลมระบายอากาศสองตัวนะครับซ้ายขวาตรวจเช็คแล้วนะครับทำงานปกตินะครับเดี๋ยวทีนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องว่าการนำไปขับนะครับขับดอกอะไรนะครับเหมาะสุดนะครับส่วนตัวนี้ถ้าเป็นเล่นในพื้นที่โล่งแจ้งนะครับเล่นในพื้นที่โล่งแจ้งรับงาน ใหญ่ๆนิดนึงนะครับอย่างงานคาราโอเกะหรือว่างานอิเล็กโทรนประมาณนี้นะครับผมแนะนำให้เป็นขับกลางแหลมนะครับขับกลางแหลมจะได้น้ำเสียงที่พุ่งแล้วก็ใสนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเพราะว่ากำลังวัตต์ก็ไม่ไม่ค่อยถือว่าเยอะเท่าไหร่นะครับสิบห้านิ้ว channel ละสองดอกนะครับเป็นขับกลางแหลมได้สบายๆเลยนะครับส่วนถ้าเราจะใช้ในบ้านนะครับใช้ในบ้านครับผมขับได้สบายเป็นขับเบสอาจจะเป็นสิบแปดนิ้วนะครับข้างละหนึ่งดอกนะครับแล้วก็เป็นเสียงกลางแหลมสิบห้านิ้วข้างละสองดอกนะครับหรือว่าจะให้ดีนะครับได้น้ำเสียงแบบอิ่มๆเลยนี่นะครับผมแนะนำเป็นขับเบสสิบห้านิ้วหูหนึ่งอาจจะสองดอกนะครับกลางแหลมหูหนึ่งอาจจะสองดอกนะครับประมาณนี้นะครับใครที่ชื่นชอบในเรื่องของความมาตรฐานของน้ำเสียงนะครับเกรดอะไรนะครับงานดีๆระบบป้องกันดีๆนะครับตัวนี้นะครับตอบโจทย์ได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะพาไปทดสอบนะครับว่ามันปกติดีไหมนะครับทั้งสองช่องนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตนะครับเอา power ไป ต่อแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ครับผมผมได้นะครับทำการต่อเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นในโหมดของสตูดิโอนะครับซึ่งซ้ายขวานะครับจะทำงานแยกอิสระนะครับนี่ครับหน้าจอก็จะขึ้นบอกประมาณนี้นะครับในบอกของเรื่องโหมดที่เรากำลังใช้อยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็บอกในเรื่องของความร้อนนะครับซ้ายขวานะครับเดี๋ยวผมทดสอบให้นะครับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสิบห้านิ้วนะครับสองดอกนะครับ เสียงกลางแหลมนะครับใสมากนะครับรุ่นนี้นะครับ ช่องนี้เป็นเบสนะครับเดี๋ยวเปิดลองรวมกันเลยแล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะครับผมทั้งสองช่องนะครับทำงานปกตินะครับวอลลุ่มไม่มีโคกคากนะครับส่วนเรื่องของพัดลมระบายอากาศนะครับก็หมุนนะครับทำงานปกติดีนะครับอ่านะครับผมสำหรับใครที่ต้องการ power amp นะครับที่อยากจะได้ power amp นะครับไปไว้ใช้กันเด้อนะครับผมก็ลองสอบถามมาแล้วกันนะครับเบอร์โทรนะครับเบอร์ไลน์นะครับแอดมาที่เบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับก็ ถือว่าเป็น power amp อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เสียงดีนะครับแล้วก็มาตรฐานในระบบ ป้องกันก็ถือว่า ไม่แพ้แบรนด์ดังๆแน่นอนนะครับผม สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับกับ power amp งานดีๆนะครับคุณภาพเนื้อเสียงไม่ต้องห่วงนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะครับฝากกดกระดิ่งนะครับเพื่อได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับผมสำหรับคลิปนี้จากลากันไปแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ